ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 บายคุณครูวรัตยาผาดจันทึกค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 6.3 การสร้างรูปสามเหลี่ยม จุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนสามารถสร้างรูปสามเหลี่ยมตามข้อกำหนดได้ค่ะ สิ่งที่ต้องใช้ในการเรียนรู้นะคะ ก็มีหนังสือวิชาคณิตศาสตร์เล่ม 2 สมุดปากกาแดงปากกาน้ำเงินดินสอนะคะครึ่งวงกลมไม้บรรทัดและสิ่งสำคัญที่สุดในหน่วยการเรียนรู้นี้ก็คือวงเวียนค่ะ การสร้างรูปสามเหลี่ยมนะคะ จะมีอยู่ 3 แบบด้วยกันค่ะ แบบที่ 1 นะคะ จะเป็นการสร้างรูปสามเหลี่ยม เมื่อกำหนดความยาวของด้าน 3 ด้านมาให้ค่ะ แบบที่ 2 เป็นการสร้างรูปสามเหลี่ยม เมื่อกำหนดความยาวของด้าน 2 ด้านและขนาดของมุม 1 มุมค่ะ และแบบที่ 3 การสร้างรูปสามเหลี่ยม เมื่อกำหนดความยาวของด้าน 1 ด้าน และขนาดของมุม 2 มุม เดี๋ยวเราจะมาฝึกการสร้างรูปสามเหลี่ยมนะคะ ใน 3 แบบนี้ด้วยกันนะคะ หน่วยการเรียนรู้นี้เราจะมาเริ่มที่แบบแรกค่ะ แบบที่ 1 ก็คือการสร้างรูปสามเหลี่ยมเมื่อกำหนดความยาวของด้าน 3 ด้านมาให้ นั่นหมายความว่าเขาจะให้นักเรียนนะคะสร้างรูปสามเหลี่ยมโดยกำหนดความขนาดของด้านว่ายาวเท่าไหร่ทั้ง 3 ด้าน แล้วเราก็มาสร้างรูปสามเหลี่ยมกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วให้นักเรียนนะคะ เตรียมหนังสือสมุดปากกาแดงไม้บรรทัดปากกาน้ำเงินดินสอและวงเวียนนะคะที่สำคัญวงเวียนนะคะ เตรียมให้เรียบร้อยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราจะเริ่มเลยนะคะ เดี๋ยวนักเรียนมาศึกษาไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะว่าถ้าโจทย์เขากำหนดมาให้ความยาวในแต่ละด้าน เราจะมีวิธีการสร้างรูปสามเหลี่ยมได้อย่างไรค่ะ มาดูกันก่อนนะคะ พิจารณาการสร้างสามเหลี่ยม ABC ที่มีด้าน AB ยาว 5.5 เซนติเมตร ด้าน BC ยาว 4 เซนติเมตร และด้าน AC ยาว 3 เซนติเมตร นักเรียนจะสังเกตได้ว่าโจทย์เนี่ยเขากำหนดมาให้ทั้งหมดกี่ด้านคะ 3 ด้านด้วยกันใช่ไหมคะ ด้าน AB 5.5 ด้าน BC 4 เซน และด้าน AC ยาว 3 เซน นักเรียนจะก่อนอื่นเนี่ยเราควรจะมาสร้างรูปคร่าวๆก่อนนะคะ จากโจทย์เนี่ยเรายังจะมองไม่เห็นภาพ แต่เราลองมาสร้างภาพคร่าวๆก่อนนะคะว่าเอ๊ะเราจะวาดยังไงดีนะมาดูกันค่ะ ภาพคร่าวๆของเราก็จะเป็นประมาณนี้เนาะก็คือ AB เห็นไหมคะเราก็จะลองสร้างดูด้วยมือนี่แหละยังไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดหรอก AB นะคะ AB 5.5 เราก็เขียนไว้สร้าง AB แล้วก็มา BC BC ตัว C ตรงนี้4เส้นแล้วก็ AC 3 เส้น นะคะเมื่อเราได้ภาพนะคะการเขียนรูปคร่าวๆเราก็จะเริ่มสร้างเลยโดยจุดแรกที่เราจะสร้างตัว A B ก่อนใช่ไหมคะลูกเนาะ A B อันนี้พอเราได้ภาพคร่าวๆแล้วนะอันนี้เราวาดจากมือเนี่ยแหละวาดปุ๊บปุ๊บปุ๊บยังไม่ต้องสร้างถึงว่า 5.5 เซน4เซน3เซนวาดรูปเล็กๆนะคะแล้วจากนั้นเราจะเริ่มกันเลย อันนี้วิธีการสร้างเราก็เริ่มที่อันแรกเลยนะคะ A B ตอนนี้ให้นักเรียนศึกษาก่อนนะคะยังไม่ต้องสร้างจริงนะคะเดี๋ยวเราจะค่อยทำในแบบฝึกหัดกันขั้นตอนที่1เห็นไหมคะว่าเราก็มาสร้างนะคะส่วนของเส้นตรง AB โดยให้นักเรียนนะคะนำไม้บรรทัดแล้ววัดขนาดให้ได้ 5.5 เซนติเมตรแล้วเราก็ขีดเส้นเลยค่ะปึ๊บ 5.5 ให้ได้ขนาดจริงๆตามไม้บรรทัดเลยนะคะแล้วเราก็เขียน A B เมื่อเราได้ส่วนของเส้นตรง AB แล้วทีนี้เราก็ต้องมาวัดขนาดใช่ไหมคะลูกคราวนี้จะไปขนาดได้อย่างไร AC แล้วก็ BC จะไปอย่างไรขั้นตอนต่อมาค่ะทีนี้แหละขั้นตอนนี้เราต้องใช้วงเวียนค่ะลูกอยู่ดีๆเราจะมาวัดปุ๊บ 5.5 แล้วก็ 3 แล้วก็ 4 อย่างนี้เลยไม่ได้นะคะเราต้องใช้วงเวียนเข้ามาช่วยอย่างไรคะมาดูแล้วก็เหลือทำไมคะด้านนี้เราได้แล้วเนาะ 5.5 ทีนี้ด้าน A C ตัวนี้เนาะจะเป็นตัว C ขนาดของตรงนี้ค่ะด้านนี้ AC เท่าไหร่นะคะ3เซนติเมตรนักเรียนก็ต้องกางวงเวียนออกมา3เซน โดยให้นักเรียนนะคะกางวงเวียนแล้วก็ไปทาบกับไม้บรรทัดให้มีความกว้างเท่ากับ3เซนติเมตรพอได้ความกว้างเท่ากับ3เซนติเมตรแล้วให้นักเรียนนำจุดแหลมๆนักเรียนจะสังเกตใช่ไหมคะด้านหนึ่งมันจะเป็นเหล็กแหลมๆอีกด้านหนึ่งมันจะเป็นดินสอให้นักเรียนนำจุดที่เป็นเหล็กแหลมๆเนี่ยค่ะไว้ที่จุด A นะคะส่วนดินสอนักเรียนพอเราวัดความกว้างได้3เซนแล้วใช่ไหมคะเราก็นำวงเวียนนะคะมาเขียนส่วนโค้ง ขีดส่วนโค้ง เมื่อขีดส่วนโค้งเสร็จแล้วปุ๊บด้านนี้3เซนแล้วนะคราวนี้มาดูที่จุด B บ้างจุด B ทำอย่างไร จุด B ก็คือตรงนี้อีกด้านหนึ่งต้องให้มีความกว้างเท่าไหร่คะหนูก็นำวงเวียนนะคะไปวัดในไม้บรรทัดต้องให้มีความกว้างขนาด4เซนติเมตร นะคะพอเราได้ความกว้างของวงเวียน4เซนแล้วหนูก็นำจุดเหล็กที่เป็นแหลมๆมาที่จุด B แล้วนำดินสอนะคะไปวาดส่วนโค้งที่จุด C นักเรียนจะสังเกตนะคะเราจะได้ส่วนโค้งนี้ นะคะเมื่อกี้นี้ที่3เซนเราจะได้ส่วนโค้งนี้ นะคะพอได้เสร็จแล้วปุ๊บมันจะเกิดจุดตัด ใช่ไหมคะลูกเห็นไหมคะมันจะเกิดจุดตัดที่จุด C เนาะนี่เราเอาวงเวียนนะให้กว้างครั้งแรกกว้าง3เซนแล้วก็มาเขียนส่วนโค้งแล้วอีกด้านหนึ่ง4เซนใช่ไหมคะที่เขากำหนดมาให้ก็ไปเอาวงเวียนนะคะไปทาบกับไม้บรรทัดให้กว้าง4เซนแล้วก็นำมาเขียนส่วนโค้งก็จะเกิดจุดตัดที่จุด C ขั้นตอนต่อมาค่ะพอเราได้จุดตัดใช่ไหมคะที่จุด C ใช่ไหมคะลูกอันนี้คือจุดตัดที่จุด C เราก็นำไม้บรรทัดเนี่ยค่ะมาขีดเส้นเลยจากจุด C ลากมาหาจุด A แล้วก็ลากมาหาจุด B นะคะอันนี้เราก็ได้แล้วคือความกว้างเท่าไหร่นั่นเองเพราะวงเวียนเรากว้าง3เซนติเมตรก็ได้และ3เซนและอีกด้านหนึ่งนะคะก็ลาก ส่วนของเส้นตรงมาเลยนะคะตรงนี้วงเวียนเรากว้าง4เซนความยาวตรงนี้ก็จะได้4เซน เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะได้สามเหลี่ยมแล้วเราก็จะได้รูปสามเหลี่ยมที่ถูกต้องตามที่โจทย์เขาต้องการทันทีว่ามีขนาดความยาวของด้านทั้ง3ที่เขากำหนดมาให้ นักเรียนพอเข้าใจใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นครั้งแรกนักเรียนจะต้องทำอะไรก่อนคะลูกเส้นก่อนเนาะที่ฐานตรงนี้แหละนะคะโดยใช้ไม้บรรทัดและก็ขีดเส้นจากนั้นพออีกด้านประกอบเราต้องใช้อะไรเข้ามาช่วยคะวงเวียนใช่ไหมคะลูกเราต้องใช้วงเวียนโดยนำวงเวียนให้มีความกว้างตามที่เขากำหนดในแต่ละด้านพอได้เสร็จแล้วเราก็มาเอาวงเวียนมาใช้เขียนส่วนโค้งพอเขียนส่วนโค้งทั้งสองด้านก็จะเกิดจุดตัดและจากนั้นเราก็ลากเส้นมาก็จะได้รูปสามเหลี่ยมทันทีเลยค่ะลูก นักเรียนพอได้นะคะให้นักเรียนนะคะเปิดหนังสือไปที่หน้า23นะคะนักเรียนจะเจอแบบฝึกหัดที่ 6.7 ค่ะจะมีทั้งหมด4ข้อด้วยกัน1 2 3 4เดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกันนะคะลูกโดยไม่ต้องลอกโจทย์นะคะเดี๋ยวเราจะทำการอ่านโจทย์ไปพร้อมกันแล้วฝึกสร้างนะคะลงสมุดตอนนี้ให้นักเรียนเตรียมสมุดนะคะขึ้นมาแล้วเขียนกลางหน้ากระดาษค่ะแบบฝึกหัด 6.7 ค่ะขีดเส้นใต้2เส้นให้เรียบร้อยนะคะถ้าพร้อมแล้วเตรียมอุปกรณ์ด้วยนะคะนักเรียนเตรียมดินสอไม้บรรทัดนะคะแล้วก็วงเวียนด้วยค่ะถ้าพร้อมแล้วเราจะเริ่มที่ข้อที่1เลยนะคะข้อที่1ค่ะ เราจะเริ่มนะคะในการฝึกปฏิบัติจริงนักเรียนไม่ต้องลอกโจทย์นะคะให้เสียเวลาเดี๋ยวเราจะเริ่มมาทำการสร้างรูปสามเหลี่ยมกันเลยไม่ต้องลอกโจทย์นะคะแต่ทีนี้เราจะมาลองอ่านโจทย์ไปพร้อมๆกันนะคะบางคนบอกว่าเห็นโจทย์แบบนี้หนูงงเลยค่ะไม่เป็นไรค่ะลูกเดี๋ยวเรามาฝึกทำพร้อมๆกันนะคะว่าจะมีเทคนิคอย่างไรว่าแปลงจากโจทย์ยาวๆแบบนี้แล้วให้เห็นภาพมาเริ่มกันเลยนะคะ สามเหลี่ยม KLM ที่มีด้าน KL ยาว 4 เซนติเมตรได้และ KL ยาว 4 ด้าน LM ยาว 6 เซนติเมตรและด้าน MK ยาว 5 เซนติเมตรพร้อมบอกชนิดของรูปสามเหลี่ยม ทีนี้หลักการจากโจทย์นะคะเทคนิคแรกนะคะคุณครูอยากให้นักเรียนลองวาดรูปนะคะเล่นๆก่อนนะคะลองวาดรูปเล่นๆก่อนว่า3ด้านนี้จะอยู่ยังไงทีนี้คุณครูมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้นักเรียนนะคะทำด้านที่ยาวก่อนด้านไหนยาวเราเขียนด้านนั้นก่อน อย่างจากนี้4 6และค่ะ5 6เซนติเมตรยาวสุดเพราะฉะนั้นเราทำ LM ก่อนลองดูนะคะแล้วก็วาดรูปในกระดาษเล็กๆLM ยังไม่ต้องวัดจริงค่ะลูกอันนี้6เซนเห็นไหมคะคุณครูก็จะลองวาดดู ได้แล้ว LM จากนั้นทำไงต่อคะก็จะมี MK มี L มี M เพราะฉะนั้นต้องมี K ใช่ไหมคะต้องมี K ก็เริ่มเลยแล้วได้ MK MK เท่าไหร่ก็ลากมา นี่ MK 5 เซน แล้วก็ KL เห็นไหมคะ4 เซนเพราะฉะนั้นเราจะวาดรูปประมาณนี้ นะคะจากที่เราลองวาดนะคะแปลงจากโจทย์แล้วเราก็ลองวาดทีนี้เราจะสร้างจริงและจะเริ่มที่เส้นไหนก่อนคะก็เส้น LM ด้านที่ยาวก่อน เริ่มเลยนะคะนักเรียนนำไม้บรรทัดดินสอขึ้นมาเลยค่ะเราจะสร้างกันแล้วนะคะ LM ให้นักเรียนนะคะเว้นบรรทัดพอประมาณนะคะเว้นไม้บรรทัดสมุดเนี่ยประมาณสัก 5-6 บรรทัดก็ได้แล้วเราก็มาสร้าง LM ด้านล่างๆนะคะเพราะเราเห็นภาพและมันจะต้องใช้พื้นที่ด้านบนเพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้พื้นที่ตรงนี้เส้นแรกด้านล่างก่อนเริ่มเลยค่ะเส้นแรกวัดปุ๊บ LM กี่เซนคะใช้ไม้บรรทัดวัดเลยนะ6เซนติเมตรตามที่โจทย์เขาต้องการแล้วเขียน LM ขึ้นมาค่ะ ทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะลูกนั่นเลยก็จะเห็นว่าอ้อเรายังมีพื้นที่เพราะเราได้รูปอยู่แล้วต้องใช้พื้นที่ด้านบนนะคะบางคนไปทำข้างบนเลยมันก็จะติดนะคะทีนี้มาดูพอได้ LM เสร็จแล้วอยู่ดีๆครูขาหนูขอทำแบบนี้เลยได้ไหมคะ K แล้วก็เอาไม้บรรทัดตีเลย4เซนแล้วก็ตีเลย5เซนแบบนี้ ทำได้ไหมลูก มันจะคาดเคลื่อนค่ะเพราะเราไม่รู้จุดตัดที่แท้จริงของมันนะคะลูกเราควรใช้อะไรมาช่วยคะวงเวียนค่ะเราต้องใช้วงเวียนเข้ามาช่วยนะคะในเส้นด้านประกอบทีนี้ทำอย่างไร ให้นักเรียนหยิบวงเวียนขึ้นมาค่ะ นำวงเวียนขึ้นมานะคะแล้วจากนั้นเราจะสร้างด้าน4เซนกับ5เซนนะคะให้นักเรียนมาดูกันเราจะวาดด้านไหนดีให้นักเรียนนำวงเวียนค่ะ นำวงเวียนเห็นไหมคะเห็นวงเวียนนะไปกลางนะคะไปวัดกับไม้บรรทัดก่อน ด้านนี้กี่เซนเอ่ย4เซน ไปกลางออก4เซนทาบกับไม้บรรทัดนะคะพอได้กลางออก4เซนเอาเหล็กแหลมๆมาที่ตรง L แล้วนำดินสอมาเขียนส่วนโค้งทำตามเลยนะคะลูกทีละขั้น ปึ๊บเขียนส่วนโค้งปึ๊บได้แล้ว นะคะไม่ต้องไปทำถึงวงกลมนะลูกทำแค่ส่วนโค้ง ทำแค่ส่วนโค้งพอประมาณ พอเราได้ส่วนนี้แล้ว4เซน อีกฝั่งหนึ่งกี่เซนคะลูก5เซนหยิบวงเวียนออกมา แล้วให้มันกลางเท่าไหร่คะไปทาบกับไม้บรรทัด5เซนติเมตรค่ะลูก พอได้แล้วจากนั้นนำเหล็กแหลมๆนะคะมาที่ตรงจุด M แล้วนำดินสอตรงขนาดทำตรงนี้นักเรียนอย่าให้มันคาดเคลื่อนนะคะนักเรียนต้องจับกลางให้มันแน่นนะคะอย่าให้มันคาดเคลื่อนหุบเข้าหุบออกนะลูกให้มันกลางเมื่อกลางได้5เซนนักเรียนต้องจับให้ดีๆและจากนั้นนำจุดแหลมแล้วก็มาเขียนส่วนโค้งถ้านักเรียนขยับมันจะไม่ได้5เซนนะคะนักเรียนต้องอย่าให้มันขยับโดยเด็ดขาดนะคะพอได้เสร็จปุ๊บก็นำจุดแหลมๆมาแล้วก็ไปทำส่วนโค้งทันทีทำส่วนโค้งเลยค่ะ ก็จะเกิดจุดตัดนักเรียนสังเกตนะคะก็จะเกิดจุดตัดให้นักเรียนจุดตัดตัวนี้ก็คือตัวอะไรนั่นเอง K ตัว K เอาละพอได้แล้วก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายค่ะขั้นตอนสุดท้ายก็คือนำไม้บรรทัดค่ะ นะคะมาเขียนส่วนของเส้นตรงเลย KL แล้วก็ MK หนูก็จะได้รูปสามเหลี่ยมแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะลูกนะคะตามที่โจทย์เขาต้องการและเขาบอกว่าพร้อมบอกชนิดของรูปสามเหลี่ยมปรากฏว่ารูปสามเหลี่ยมนี้เป็นยังไงคะด้านมันเป็นยังไงกันด้านไม่เท่ากันเลยเพราะฉะนั้นมันเป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรนั่นเองรูปสามเหลี่ยม KLM เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าค่ะเมื่อนักเรียนได้แล้วนักเรียนก็ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะนี่คือวิธีการสร้างรูปสามเหลี่ยมโดยที่เขากำหนดด้านมาให้ทั้ง3ด้าน นักเรียนพอได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปทำข้อที่2กันค่ะลูก พร้อมแล้วเริ่มเลยนะคะข้อที่2รูปสามเหลี่ยมที่มีด้านยาวด้านละ 3.5 เซนติเมตรพร้อมกำหนดชื่อและบอกชนิดของรูปสามเหลี่ยมเอาละแล้วก็มาวาดรูปคร่าวๆกันก่อนนะคะรูปสามเหลี่ยมที่มีด้านยาวด้านละ 3.5 เซนก็แปลว่าทุกด้านเป็นยังไงกันคะลูกทุกด้าน ยาว 3.5 หมดเลย นี่ก็ 3.5 นะคะอันนี้ก็ 3.5 อันนี้ก็ 3.5 โอเค นะคะนักเรียนก็ตอบได้เลยจริงๆแล้วก็สามารถตอบได้เลยว่ามันเป็นสามเหลี่ยมนะคะทั้งหมดเท่ากันก็เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะสามเหลี่ยมด้านเท่าทีนี้เราจะมาเริ่มสร้างกันค่ะ เมื่อทุกด้านมัน 3.5 ก็เริ่มได้เลยนะคะลูกนักเรียนก็ประมาณ 5-6 บรรทัดนะคะเว้นไว้เริ่มเลยเส้นแรกเราก็ทำที่ฐานก่อนเนาะเราก็นำไม้บรรทัดมาเลยค่ะแล้วก็วัดให้ได้ 3.5 เซนค่ะลูก เขียนเลยนะคะ 3.5 เซนและจากนั้นเราก็กำหนดชื่อค่ะนักเรียนอยากจะกำหนดชื่ออะไรก็ได้กขคง A B C D อะไรก็แล้วแต่นักเรียนได้เลยค่ะอาจจะคุณครูขอกำหนดชื่อของไว้ B G นะคะ B G นักเรียนจะกำหนดชื่ออื่นก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องเหมือนคุณครูพอเราได้แล้ว 3.5 ทีนี้ครูขาเราก็วัดไปเลยค่ะ 3.5 แล้วก็ 3.5 แน่นอนที่สุดบางทีมันอาจจะคลาดเคลื่อนเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดเราก็ควรที่จะใช้อะไรคะลูก วงเวียนทำเหมือนเดิมค่ะนำวงเวียนมาเลยลูก แล้วนำวงเวียนทำไมคะนำไปวัดใช่ไหมคะวัดให้มีขนาดเท่าไหร่ความกว้างไปทาบกับไม้บรรทัดให้มีขนาดความกว้าง 3.5 เมื่อได้แล้วเราก็จับวงเวียนให้แน่นอย่าให้ขยับแล้วนำจุดแหลมๆมาที่ B แล้วก็มาสร้างส่วนโค้งทันทีเลย นะคะสร้างส่วนโค้ง จากนั้นก็ไม่ต้องวัดเพราะมันเท่ากันหมดใช่ไหมลูกก็ขยับมาอีกฝั่งหนึ่งเอาเหล็กแหลมๆมา ที่จุด G ความกว้างเท่าเดิมถ้ามันขยับก็ไปวัดใหม่นะคะให้เท่ากับ 3.5 นะและจากนั้นก็มาทำส่วนโค้ง เมื่อได้ส่วนโค้งแล้วนะคะก็เกิดจุดตัดใช่ไหมคะจุดตัดหนูก็กำหนดชื่ออีกหนึ่งจุดจากของที่คุณครูกำหนดเป็น F นักเรียนอาจจะกำหนดอะไรก็ได้นะคะตามที่นักเรียนต้องการ ทีนี้เราก็ได้จุดตัดเสร็จเราก็ลากเส้นเลยค่ะส่วนของเส้นตรงนะคะทั้งสองด้านนักเรียนก็จะได้รูปสามเหลี่ยมที่มีขนาดตามที่เขาต้องการคือทุกด้านยาว 3.5 นะคะดังนั้นตรงนี้เขาบอกให้กำหนดชื่อนักเรียนก็กำหนดคุณครูก็กำหนดแล้วเราก็ตอบได้เลยค่ะสามเหลี่ยม BFG เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า นะคะสามเหลี่ยมด้านเท่า นะคะคุณสมบัติสอนไปแล้วเนาะสามเหลี่ยมด้านเท่ามันจะเท่ากันทั้ง3ด้านและมีมุมทำไมลูกอันนี้ทบทวนความรู้นะมีมุม3มุมนะคะมีขนาดเป็นไงกันเท่ากันโดยแต่ละมุมมีขนาดกี่องศา60องศาที่เราเคยเรียนไปแล้วทบทวนนิดนึงนะคะเห็นไหมคะว่ารวมกันก็ได้180มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมรวมกันได้180องศา นะคะอันนี้คือคุณสมบัติของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าเอาแล้วนะคะนักเรียนข้อ1ข้อที่2นะคะเราก็สร้างกันไปแล้วนักเรียนทำลงสมุดด้วยนะคะทีนี้เหลือข้อ3กับข้อที่4คุณครูอยากให้นักเรียนลองทำเองนะคะลองศึกษาด้วยตัวเองค่ะเดี๋ยวคุณครูขอเสนอแนะก่อนให้คร่าวๆและจากนั้นนักเรียนก็สร้างเองลงสมุดนะคะมาดูข้อที่3กันค่ะ รูปสามเหลี่ยมที่มีฐานยาว 3.7 เซนติเมตรฐานยาว 3.7 และด้านประกอบมุมยอดยาวด้านละ 5.5 เซนติเมตรพร้อมกำหนดชื่อและบอกชนิดของรูปสามเหลี่ยม นะคะถ้าใครสามารถอ่านโจทย์แล้วมองเป็นภาพได้นักเรียนจะตอบคุณครูได้เลยว่านี่คือสามเหลี่ยมอะไรแต่ถ้ายังไม่ได้นักเรียนก็มาวาดรูปคร่าวๆเดี๋ยวครูขอเสนอแนะรูปคร่าวๆแต่เวลาสร้างให้นักเรียนไปสร้างเองได้ไหมคะ การกำหนดรูปคร่าวๆก็ไม่ต้องวัดจริงให้วาดลงไปรูปเล็กๆมาดูนะคะเขาบอกกำหนดฐานมาให้นักเรียนก็ต้องมาวาดฐานก่อน ฐาน 3.7 ใช่ไหมคะลูก พอได้ฐานนี่คือฐานนะ นักเรียนก็ไปกำหนดชื่อเองนะคะพอได้ฐานเสร็จเราก็จะได้ทำไมคะมุมยอดตรงนี้เนาะมุมยอดด้านประกอบมุม ด้านประกอบ มุมยอด ด้านประกอบมุมแปลว่ามันเท่ากันใช่ไหมคะด้านประกอบมุมยอดมันเท่ากันดังนั้นด้านเท่าไหร่ 5.5 เซน อันนี้ก็ 5.5 เซน เห็นไหมคะเราก็ได้รูปแล้วหนูไปกำหนดชื่อเอาเองนะในแต่ละมุมนะคะในแต่ละมุมเราก็ได้รูปสามเหลี่ยมที่หนูจะต้องสร้างแล้วเห็นไหมคะว่าหนูก็สร้างฐานก่อนใช่ไหมคะลูกพอ สร้างฐานเสร็จปุ๊บหนูก็ไปทำไมคะกลางวงเวียนออก 5.5 แล้วก็ทำส่วนโค้งทั้งสองด้านแล้วก็ขีดเส้นหนูก็จะได้รูปสามเหลี่ยมตามที่เขากำหนดและนักเรียนก็ลองมองค่ะว่านี่คือรูปสามเหลี่ยมอะไรคะ คุณครูยังไม่เฉลยนักเรียนต้องไปดูเองนะคะนี่คือข้อที่3ค่ะดูข้อ4ค่ะโอ้โหโจทย์ยาวมากเลยนักเรียนไม่ต้องไปตกใจมีตัวอักษรภาษาอังกฤษด้วยนักเรียนหลายคนจะเริ่มกลัวเจอโจทย์ยาวๆแบบนี้ไม่อ่านเลยพอไม่อ่านเสร็จนักเรียน ก็จะทำไม่ได้แต่จริงๆแล้วมันง่ายค่ะลูกนะคะถ้าเรารู้จักเทคนิคนะคะอย่าไปกลัวโจทย์ยาวๆถ้าพร้อมแล้วเราจะเริ่มเลยนะคะ รูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า POM ที่ด้าน OM ด้าน OM ยาว7เซนติเมตรด้าน PO และด้าน PM มีความยาวรวมกัน9เซนติเมตรแต่มีความยาวต่างกัน3เซนติเมตรเอาละสิมีความยาวต่างกัน3เซนติเมตรพร้อมเขียนความยาวของด้านกำกับและเขียนส่วนของเส้นตรงแสดงส่วนสูงเอาละมาค่อยๆทำทีละขั้นตอนก่อนอื่นเรามาวาดภาพคร่าวๆก่อนนะคะด้านนะคะด้าน ด้าน OM ยาว 7 เซน PO และด้าน PM มีความยาวรวมกัน 9 ดังนั้นตรงนี้เรายังไม่รู้ เรามาทำด้านที่เรารู้กันก่อนนะคะ ก็คือด้าน OM ใช่ไหมคะลูกวาดรูปคร่าวๆนะคะ ไม่ต้องไปกลัวโจทย์ยาวO M 7 เซน เห็นไหมคะ เราก็ได้แล้ว พอมันมาได้เริ่มต้นเนี่ยมันก็จะได้เรื่อยๆนะคะลูก ด้าน P O และด้าน P แน่นอนมันจะมี P ทีนี้ P จะอยู่ตรงไหนล่ะ มีความยาวรวมกัน 9 เซน ความยาวรวมกัน 9 เซนสมมุติคร่าวๆ ก็ P O P M สองด้านนี้รวมกันได้ 9 เซน แต่มีความยาวต่างกัน 3 เซน มีความยาวต่างกัน 3 เซน นั่นหมายความว่าด้านหนึ่งกับด้านนี้กับด้านนี้ต้องต่างกัน เพราะฉะนั้นหนูก็แค่เอา 9 มาทำไมกับ 3 9 ลบ 3 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 6 ดังนั้นมันก็จะกลายเป็น 6 กับอะไรนั่นเอง 6 กับ 3 ใช่ไหมคะลูก 6 กับ 3 รวมกันได้ 9 แล้วต่างกัน 3 เซน เราก็กำหนดเลยจะเอา PO เท่าไหร่กันPO 3 เซน และอันนี้ก็ 6 เซน เห็นไหมคะ รวมกันได้ 9 แล้วต่างกันอยู่ที่ 3 เซนตามที่โจทย์กำหนดเลย เห็นไหมคะ ไม่ยาก ดูโจทย์ดูเหมือนยาก แต่เวลาทำมันไม่ได้ยากนะคะลูก ให้เราค่อยๆทำ ขอให้มีจุดเริ่มต้น แล้วมันจะไปได้เรื่อยๆ พร้อมเขียนความยาวของด้านและเขียนส่วนของเส้นตรงแสดงส่วนสูง ตรงนี้ 3 เซนกับ 6 เซนอยู่ดีนักเรียนจะเขียนแบบคุณครูได้ไหมคะ เอาบรรทัดทาบเลยทาบเลย 6 เซน 3 เซน อย่าทำนะคะลูก ด้านประกอบตรงนี้ต้องใช้อะไรคะ วงเวียนนะคะ ใช้วงเวียน ต้องใช้วงเวียนนะลูกนะ วงเวียนให้กว้าง 3 เซนแล้วมาทำส่วนโค้ง แล้วก็วงเวียนให้กว้าง 6 เซนแล้วก็มาทำส่วนโค้งให้เกิดจุดตัดที่จุด P แล้วค่อยทำแบบคุณครู อันนี้มันเป็นการวาดภาพคร่าวๆ ยังไม่ได้ทำจริง แต่เวลาทำจริงนักเรียนต้องใช้วงเวียนนะคะทีนี้เขาก็บอกว่าแล้วก็ให้เขียนส่วนของเส้นตรงแสดงส่วนสูงแน่นอนที่สุด เพราะฉะนั้นจุดมุมยอด ส่วนสูงหนูก็ต้องลากลงมาตั้งฉากกับฐานที่ 7 ใช่ไหมคะ เราก็จะได้รูปแบบนี้ เห็นไหมคะ เราก็จะได้รูปแบบนี้ นักเรียนก็ทำตัว OM ก่อน 7 เซน และจากนั้นกลางวงเวียน 3 ทำส่วนโค้ง กลางวงเวียน 6 ทำส่วนโค้ง แล้วก็ลากเส้นเกิดรูปสามเหลี่ยม แล้วก็ลากเส้นส่วนตรง ส่วนของเส้นตรงที่เป็นส่วนสูงมาตั้งฉากกับ 7 นักเรียนก็จะได้ภาพตามที่โจทย์ต้องการแล้วค่ะ นักเรียนลองทำนะคะลูกนะคะทำให้ถูกต้องตามวิธี อย่าใช้การขีดเขียนเองนะคะ ใช้บรรทัดขีดขีดขีดแล้วก็มาทำส่วนโค้งแบบไม่เอานะคะลูก ต้องใช้วงเวียนให้ถูกต้องตามหลักการ และก็วัดให้ถูกต้องด้วย 7 เซนติเมตร 3 เซนติเมตร 6 เซนติเมตรนะคะ หวังว่านักเรียนคงจะทำกันได้ นะคะ อีก 2 ข้อที่เหลือข้อที่ 3 กับข้อที่ 4 ค่ะ เช่นเดิมค่ะนักเรียนถ้ายังไม่เข้าใจก็เปิดหนังสือนะคะ แล้วก็โปรเจกต์ 14 ของสสวท ดูเพิ่มเติมได้นะคะ หรือสอบถามคุณครูได้โดยตรงนะคะ ที่ไลน์คุณครู แล้วก็ที่ไลน์กลุ่มของคณิตศาสตร์นักเรียนเมื่อเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปและส่งมาที่ไลน์กลุ่มของคณิตศาสตร์ คุณครูก็จะให้คะแนนทันทีเลยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ